ลดอีกแล้ว นี่คือรถไฟฟ้าที่ถูกที่สุดของเมืองไทย หลายคนเรียกร้องกันมาว่า เมื่อไหร่บ้านเราจะมีรถไฟฟ้าแบตเตอรี่ EV ราคาถูกๆ มาจำหน่ายกับเขาบ้าง แต่เท่าที่ดูส่วนใหญ่มักจะเจาะจงเน้นแบรนด์ตลาดมากกว่า จากค่ายรถญี่ปุ่น จีน และเกาหลีใต้ คงเพราะคนไทยยังเชื่อมั่นในการซื้อรถยนต์คันหนึ่งอยู่มากพอสมควร มีปัจจัยอีกเยอะเลยทำให้การซื้อรถของคนไทยเนี่ยต้องคิดมากๆพอสมควรเลยฮะ แต่ในวันนี้ฝันของคนไทยเป็นจริงแล้วครับ ที่อยากจะเห็นรถไฟฟ้าราคาถูกมาจำหน่ายในไทย ซึ่งมันเป็นรถที่จำหน่ายในเชิงพาณิชย์ และสามารถวิ่งออกบนถนนได้ นั่นก็คือ fomm one หั่นราคาจาก 599,900 บาท เหลือแค่เพียง 499,000 บาท ลดไป 100,900 บาท แต่ต้องลงทะเบียนจองก่อนภายในวันที่ 31 มกราคม 2021 เท่านั้น อันที่จริงราคาจำหน่าย fomm 1 ก็หั่นราคาเหลือ 499,000 บาท มาหลายรอบแล้วนะครับ และรอบล่าสุดก็ยังแถมประกันชั้นหนึ่งฟรี ฟรีค่าแรงบำรุงรักษาตามระยะทาง 7 ครั้ง และฟรีค่าจดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานคร ข้อมูลเบื้องต้นของ fomm 1 ก่อนที่จะจองนะครับ ก็คือมันเป็นรถไฟฟ้า 100% ที่มีระยะทางวิ่งสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อการชาร์จประจุ 1 ครั้ง สามารถทำความเร็วสูงสุด 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การชาร์จ 1 ครั้งใช้ไฟฟ้า 12 หน่วย หรือ 40 บาท หรือ 25 บาทต่อกิโลเมตร การบำรุงรักษาแบบ Mobile Service ให้บริการถึงที่บ้าน หากเจอน้ำท่วมฉับพลัน ตัวรถเขาเคลมว่าสามารถลอยน้ำได้ การชาร์จ 0-100% ใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง จดทะเบียนกับกรมการขนส่งได้ ตัวรถนั้นพัฒนาวิจัยโดยญี่ปุ่นนะครับผมผลิตในประเทศไทย เราต้องจับตาดูต่อไปว่า fomm 1 เนี่ยจะมีการลดราคาเหลือ 490,000 ในอนาคตอีกระลอกหรือไม่ต้องจับตาดู หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ